แช่ทิ้งไว้สัก หนึ่งนาทีนะครับผมนี่ครับ นะครับ แช่ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับผม ให้ น้ำเชื้อเขาไปทำปฏิกิริยากับ กับขนที่เขาร่วงนะครับผมเขาก็จะทำให้ ขนของหนูของเรา ที่เขาร่วงเขาจะเกิดขึ้นมา สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกับช่องน้องฮาร์ทฟาร์มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมมีคอนเทนต์พิเศษนะครับผมที่จะมา แนะนำเพื่อนๆในการ รักษา หนู ที่ขนร่วงนะครับผม สำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับผม สามารถติดตามชมได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก่อนอื่นเราต้องมี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหานายแบบก่อนอ่าอันนี้คือนายแบบนะครับผม ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นกันหรือเปล่าปึ๊บเห็นนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับ ต้อง ต้องเกริ่นก่อนว่าหนูตัวเนี้ยคือผมรักษาเขามาได้แล้ว อาทิตย์หนึ่งนะครับผมนี่ครับเขากำลังขนกำลังเริ่ม ปรับสภาพครับกำลังกลับมา นี่นะครับ ปกติข้างหลังเนี้ยมันจะมันจะร่วงออกไปประมาณครึ่งตัวเลยนะครับผมนี่ครับ แต่ผม จับเขามารักษาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมนี่ครับแต่ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าผมวิธีผมรักษาผมทำยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีวัตถุดิบก่อนนะครับผมนะครับ วัตถุดิบของผมก็จะมี ครับ อันดับแรกคือกากน้ำตาลนะครับผมนะครับไอตัวนี้คือกากน้ำตาล แล้วก็ ตัวที่สองคือหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับผม อี เอ็ม นะครับผมนะครับ หาซื้อได้ตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับผมที่ ขายเกี่ยวกับการเกษตรนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือเกลือนะครับผม สามอย่างนะครับผมที่ผมใช้นะครับผม แล้วก็มีกรงนะครับผมสำหรับ ใส่น้องหนูนะครับผมนะครับ ปึ๊บตัวนี้ออกข้างจะดูหน่อยนะครับผมเพราะว่า เขาไม่ค่อยกินนะครับผมอ่าเขากำลังนอนอยู่ก็ไปกวนเข้ามานะครับผม แค่อี นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผม อันดับแรกเรา เติมน้ำใส่เข้าไปสักครึ่งกะละมังนะครับผม นะครับ ผม ส่วนผสมที่ผมใช้นะครับผม ผมก็น้ำสักครึ่งกะละมังเล็กนะครับผม พอแค่ให้ท่วม ให้ท่วมหรือได้ครึ่งสักตัวน้องหนูก็พอนะครับผม ถ้าเราหาถัง ไอ้ภาชนะที่มันเล็กกว่านี้ก็ก็ได้นะครับผมขอแค่ว่าให้มัน เราจับกรงนะครับผมยัดกรง ลงได้นะครับผมนะครับ จะประมาณนี้ครับลงได้ประมาณ จะให้ถึงกับท่วมนะครับเดี๋ยวน้องหนูเราจะ สำลักนะครับผมเนี่ยครับ ผมก็จะใส่ กากน้ำตาลลงไปนะครับผม สองฝานะครับผมสองฝาแล้วก็ ใส่ อี เอ็ม ลงไปอีก สองฝาเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เกลือนะครับผม เกลือแกงหรือเกลือเกลือหยาบเราเนี่ยนะครับผมผมก็จะใส่ลงไปอีกประมาณสัก หนึ่งช้อนช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับผม เดี๋ยวผมจะ แล้วก็เอาน้องหนูลงเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับผม
Two hours later.
โอเคแล้วนะครับ ทีนี้คือส่วนผสมที่เรา ใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ให้เกลือละลายนะครับผมนะครับ สีน้ำก็จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับผม จะออกไปทางดำเลยนะครับผมเพราะว่าความเข้มข้นนะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็มาเอา น้องหนูของเรานะครับผมลงไปจุ่มเลยนะครับผม นะครับ จุ่มลงไปในนะครับ นะครับ วิธีรักษาเขานะครับผม นะครับ ผมก็จะเอาแช่ นี่ครับ นะครับแล้วก็ นะครับไม่ต้องถึงกับให้เขาท่วมเขานะครับผมเราก็ จับกากน้ำตาลนะครับวิดใส่ก็พอนะครับผม แช่ทิ้งไว้สัก หนึ่งนาทีนะครับผมนะครับ นะครับ แช่ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับผม ให้ น้ำเชื้อเขาไปทำปฏิกิริยากับ กับขนที่เขาร่วงนะครับผมเขาก็จะทำให้ ขนของหนูของเรา ที่เขาร่วงเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ น้ำออกจะเย็นหน่อยเขาจะตกใจนะครับผมเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมลองเอาไปทำดูนะครับผม รับรองว่า ขนที่ ร่วงครับผมจะเกิดใหม่แน่นอนนะครับผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สองครับสองถึงสามอาทิตย์นะครับผมจะกลับมา เต็มตัวเหมือนเดิมนะครับผมนะครับลองเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผมผมจะ ผมจะอาบให้เขาอย่างนี้ อาทิตย์ละครั้งนะครับผม จะอาบสักสองถึงสามครั้งก็จะหมดไปครับอันนี้คือ ตัวนี้ที่ผมเอามาทำให้เพื่อนๆดูคือผมอาบให้เขาไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม ประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมอาบไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็อันนี้ผมจับมาอาบอีกครั้งที่สองนะครับผม แล้วก็ทุกๆวันนะครับผมทุกๆวันผมก็จะเอา ส่วนผสมตัวนี้นะครับผมผมจะเอาไปใส่สน็อกเกิลไว้นะครับผมแล้วก็ ฉีดใส่ตัวเขานะครับผมทุกๆวันนะครับผม วันละครั้งนะครับผมผมจะฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าขนเขาจะขึ้นเต็มตัวนะครับผมนะครับ แต่ว่าสน็อกเกิลฉีดมันก็จะ ฉีดโดนนิดนึงแล้วก็เขาก็ก็จะสลัดทิ้งนะครับผมแต่ว่าถ้าเราจับมาอาบเนี้ย มันจะ คือได้แช่เลยนะครับผมเนี่ยเขาจะได้แช่เลยมันจะดีกว่านะครับผม นะครับ เป็นวิธีในการรักษาแบบ ผมก็ลองลองทำดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับผมลองคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผม ครับ คือผมก็อยากมาแนะนำเทคนิคเพื่อนๆนะครับผมที่ เจอปัญหานะครับผมที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงรักษายังไงนะครับผม ครับมันสามารถรักษาได้นะครับผม อ่าโอเคครับนี่ครับ ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณได้สักประมาณนาทีหนึ่งครับแล้วก็มา ล้างออกครับผม ครับล้างน้ำเปล่าออก นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เราก็มาล้างน้ำเปล่าออก อ่า ปึ๊บเดี๋ยวทีนี้เราก็ไปปล่อยใส่กรงเลยครับผม นะครับ ใส่ลงไปปึ๊บ
ยัง เมืองทองเจอ เจอ ราชบุรีแล้ว
นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยครับ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ครับอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งข้างหน้าก็จะไป อาบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ เรามาลองมาดูกันว่า ขนมันจะขึ้นไหมนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้นะครับผมในการ วิธีรักษาหนูที่ขนร่วงนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีเทคนิคอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ